ตอนนี้มันกำลังเป็นยุคของ AI era ละอารมณ์เหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็หลังสงครามโลกใช่ไหมสงครามเย็นอะไรต่างๆ ยุคสมัยของพวกเราเป็นอะไรรู้ไหมตอนนี้เรามีอยู่ 9 ยุค 9 สมัยเนี่ยตั้งแต่ยุคล่าสัตว์นะสมัยก่อนที่ทุกคนจะเริ่มหุงหาอาหารกันเป็นเนี่ย 2.5 ล้านปีก่อน อยู่รอดด้วยธรรมชาติ ยุคถ้ำหินอะไรเงี้ยแล้วก็มาที่ยุคเกษตรกรรม 10,000 ถึง 3 ปีก่อน จะเริ่มมายุคผลิตอาหารละ เริ่มหาอาหารเป็นอียุคล่าสัตว์เนี่ยเริ่มยังไม่เมโสโปเตเมียนะมันอันนี้มันกึ่งกึ่งประวัติศาสตร์นิดนึงนะ แต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะ พอยุคเกษตรกรรมก็มาสู่ยุคอารยธรรมโบราณ ใครเรียนประวัติศาสตร์อาจจะรู้ 3,000 ปีก่อน ยุคนี้ก็จะเป็นพวกยุคอารยธรรมและอันนี้เมโสโปเตเมียเกิดละ เดี๋ยวเราจะบอกว่ายุค AI เนี่ยมันจะคล้ายๆกับยุคอะไร ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ใครมีอะไรมีคำถามพิมพ์มาแชร์กันได้นะคะ ใครเรียนพวกประวัติศาสตร์ คุณเคยเห็นไหมพวกอารยธรรมโบราณมีขุดรากซากนู่นซากนี่ไดโนเสาร์อะไรต่างๆเนี่ยพออารยธรรมโบราณปุ๊บมาถึงยุคกลาง นี่เข้าสู่เริ่มมีคริสตศักราชอะนะคศ 500 ถึง 1,500 ยุคในโลกมนุษย์เหล่านี้นะ ตอนนี้มีอยู่ 9 ยุค เพิ่งจะเข้าสู่ยุค AI มาไม่กี่ปีนี้เอง ยุคที่ 4 คือยุคกลาง ยุคที่ 3 คือช่วงแบบกรีกโรมัน พวกมีตัวอักษรในถ้ำอะไรพวกเนี้ย ยุคที่ 5 ถึงจะเป็นยุคเรเนซองส์เขาเรียกว่ายุคฟื้นฟูวิทย์และศิลป์แล้วกัน อันนี้ปี 1400 ถึง 1700 ชอบจังเลย ก่อนที่จะไปรู้เรื่อง digital marketing AI era โลกาภิวัตน์ใครทันพวกยุคโลกาภิวัตน์นะเรเนซองส์ละ เริ่มมีศิลปะ เริ่มมีศาสนา เริ่มรู้หนังสือละ เริ่มมีพิมพ์หนังสือ มีบทกลอนเชคสเปียร์ละ มีละครเพลง มีอะไรอย่างเงี้ย มีอัฒจันทร์ มีการเต้นรำร้องรำทำเพลง มีอาหารเยอะๆนะ อันนี้ยุค1,700ละ เสร็จปุ๊บไปเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม คือมีเครื่องจักรเข้ามาปุ๊บ เสร็จปุ๊บมายุคที่ 7 ยุคนี้เรียกว่า Modern Era พศ 1900 ถึง 2000 อันนี้คือยุคโลกาภิวัตน์นี่ Modern Era นี่โลกาภิวัตน์มาแล้วนะกำลังจะเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต ขอปูพื้นนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องเรียนในห้องเรียนไม่ต้องเรียนในมหาลัย ค่อยๆรู้กันไปด้วยกัน นี้เริ่มมีเคมีไฟฟ้าเริ่มโลกาภิวัตน์ใครเกิดปีประมาณ 1970 1980 อะไรพวกนี้จะเริ่มได้ยินคำว่าโลกาภิวัตน์มากขึ้น เริ่มมีเพลงโลกาภิวัตน์ต่างๆ ใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็จะมายุคดิจิตอลละ อันนี้เริ่มประมาณ
1970 ถึง 2010 10 กว่าอะไรเนี่ย
นี่ดิจิตอลส่วนตอนนี้มาถึงยุค AI เขาเรียกว่า AI Age หรือ AI Era ประมาณ 2010 เนี่ยเราอยู่ยุคนี้ละ AI Era เท่าที่ประสบมานะ ถึงแม้จะอยู่แล้วยังไม่อยู่ไม่ถึง100ปีนะ แต่เรากำลังรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมเรากำลังรู้สึกว่า AI Era ยุคนี้มันกำลังจะคล้ายๆกับยุคโลกาภิวัตน์เขาบอกว่ายุคโลกาภิวัตน์อะช่วง Modern Age ช่วงนี้เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด อาจจะเพราะว่าโลกมนุษย์นี้เราเพิ่งจะเกิดเติบโตมากันยังไม่สี่แผ่นดินนะ แต่ว่าเป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร เพราะตอนแรกในยุค Modern ยุคนี้อินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้ามาโทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างกำลังเริ่มค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป พอมาถึงดิจิตอลก็ยัง ไม่เปลี่ยนมากเท่าไหร่ พอมา AI ปุ๊บทีนี้น่ะปังเลย เปลี่ยนปังเลย